สวัสดีครับพบกับนายตั้มคนทำเกษตรนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับเฮากะสีมา พาพี่พาน้องมาเบิงวัวนะครับแม่วัว โคแม่ลูกนะครับ อ่าราคาแสนนะครับ ว่าเพิ่นเป็นลักษณะจังไดนะครับ กับราคานี้ก็ อ่าเฉพาะทางจังหวัดอุดรนะครับนะทางอื่นก็บ่แน่ใจกันนะครับ ราคาวัวโคแม่ลูกราคาแสนนะครับ กับวัวโคมนี่นะครับเจ้าของเพิ่นก็ซื้อมาในราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับเป็น วัว กับแม่กระทบนะครับ เป็นแม่กระทบนะครับสาย อ่างใหญ่ๆนะครับเป็นอ่างใหญ่นะครับกระทบอ่างใหญ่ ยาวนะครับ เป็น ทายาทนะครับเป็นทายาทเป็นลูกของ เจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับ ซุปเปอร์เอ็กซ์ก็เป็นอีกพ่อพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ให้ลูกได้สวยนะครับ ที่เห็นนี่ครับเป็นลูกสาวของเพิ่นนะครับ เบิ้งไกลๆกันนึกว่าเป็นลูกตัวผู้นะครับ ครับ ก็เป็นลูกสาวนะครับ ในลักษณะที่ ใหญ่นะครับ โครงสร้างที่ใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ครับหนังหนานะครับ โคนหางใหญ่นะครับเครื่องดำ เครื่องดำนะครับหูขอบหูก็มีดำนะครับติดโบสมาจากแม่นะครับ อ่าหน้าตาก็สวยนะครับ อ่าใบหูนะครับใบหูก็พอดีปากนะครับ ใบหูถือว่า พอดีนะครับ กำลังสวยนะครับ นอกตั้งนะครับหลังนี่เป็นแผ่นๆแล้วนะครับ โครงสร้างที่งามมากครับสวยนะครับ อ่าหลังเป็นแผ่นเลยครับเนี่ย ครับหลังแผ่นใหญ่เลยครับ ครับเป็น ก็เป็น ทายาทอีกตัวหนึ่งนะครับที่ให้ อ่า ค่อนข้างสวยงามนะครับ ครับจับได้นะครับคุณนะครับ อ่าสำหรับแม่เพิ่นก็เป็นแม่กระทบนะครับ อ่าติดโบสถ์พร้อมนะครับเป็นกระโบสถ์กระทบ ลักษณะเป็น อ่าวัวจากอ่างใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มีโบสถ์หน้าขาโบสถ์หูนะครับ ครับนะครับลักษณะอ่างใหญ่นะครับเรื่องยาวนะครับ ลำตัวยาวนะครับสูงร้อย ท้ายนะสิมีร้อยห้าสิบ อ่าร้อยห้านะครับประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกครับ น่าสิได้นะครับ ลักษณะยาวใหญ่นะครับ จะเป็น เป็นแม่อีกแม่หนึ่งนะครับที่ให้ลูกได้ ทรงลูกได้สวยงามนะครับทรงลูกได้ดีมากเลยครับ หางลามนะครับหางใน ถึงเล็บหน่อยนะครับเครื่องดำนะครับเครื่องดำใหญ่นะครับ นมนมกาซีนะครับนมสวยนะครับ หรือว่านมกาบ่ใหญ่นะครับนมเป็นนมกลางๆนะครับ ครับ ลูกอ่าสาวครับลูกสาวซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ครับ เจ้าซุปเอ็กซ์นะครับเดือใหญ่ยาวลึกนะครับ ฉายาเพิ่นนะครับ เป็นพ่อบามันอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นบามันแดงอีกตัวหนึ่งนะครับที่ อ่าทรงลูกได้สวยงามนะครับ เป็นว่าจะเป็นลักษณะโครงสร้างนะครับที่ใหญ่นะครับ อ่ายาวนะครับหนังหนานะครับสีเข้ม แล้วก็ คือว่า ทรงพันธุกรรมได้ดีนะครับหูกับบอยาวปานใดนะครับพอดีกับปากนะครับคือว่าเหมาะสมนะครับ นอกตั้งนะครับ หลังอ่านนะครับหลังแบนเลยนะครับ ครับการคลิปนี้ครับนายตั้มก็ได้ทำคลิปมาให้เบิ่งนะครับว่าเป็น อ่า เป็น วัวนะครับที่ค่อนข้างจะมีราคานะครับ อ่าเพราะอย่างนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ครับลักษณะการทรงลูกครับ ที่ดีแล้วก็พ่อพันธุ์ ที่มีซื้อจักหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นแม่
โครงสร้างที่ใหญ่แล้วก็ให้ ทรงลูกนะครับ การทรงลูกเพิ่นก็ค่อนข้างสิดีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับ
ในการเลือกซื้องัวนะครับ
คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
งัวลักษณะจังใดนะครับ